กลอนกลบทที่ชื่อ กบเต้นต่อยหอย อาจารย์เคยได้ยินไหมกลบทกบเต้นต่อยหอย ใน หนังสือ วรรณกรรมที่ชื่อว่ากลบทสิริวิบุลกิจ หลวง ศรีปรีชา ที่ชื่อเส้ง อาจารย์คง จำได้หรือจำไม่ได้ผมท่องอาจารย์คงนึกออก ที่เขียนถึงคนเขียนว่าข้าชื่อเส้ง เขียนชื่อซองจองนามหมาย ล้ำว่าชื่อลือว่าชายไว้ศักดิ์ศรี พระบรรทูลภูลบันเทิงพระไทยทวีตั้งยศแสงแต่งยศสี หลวงปรีชาโอ้ผมอ่านทีแรกผมบอกโอ้โห นี่ทำไมมันเขียนได้ขนาดนี้นะแต่ว่าพออ่านไปมากๆแล้วผมก็บอกเอ้ยมันก็ธรรมดา นะแล้วก็ คนที่เขียนกลบทอย่างที่ว่านี้เนี่ย ก็เขียนได้เราก็เขียนได้ถ้าเผื่อว่าเราเป็นคนที่ช่างคิดหาคำกบเต้นต่อยหอยก็คือการซ้ำคำ
ซ้ำเสียง
ข้าชื่อเส้งเขียนชื่อซอง
ซ้ำเสียง
จองนามหมาย ล้ำว่าชื่อลือว่าชายว่าศักดิ์ศรีพระบรรทูลพูนบันเทิงพระไทยทวีตั้งยศแสงแต่งยศสีหลวงปรีชา นะบทนี้เป็นบทที่ เวลาใครอ่านแล้วก็จะจำได้จำในฐานะที่เป็นคนเขียนผมยกตัวอย่างนี้มาเพื่อที่จะบอกว่าสมัยกรุงศรีอยุธยานั้นก็เขียนกลอนกันมามากมาย เขียนจนกระทั่งเบื่อก็มาเขียนกลบท มาสมัยรัตนโกสินทร์ เดี๋ยวอาจารย์ต้องไม่ลืมว่า อยุธยามารัตนโกสินทร์เนี่ยมีธนบุรีคั่นอยู่15 ปี นึกออกไหมฮะ 2310 ที่เราเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง แล้วก็มาตั้งธนบุรี 2510 ถึง 2525 อีก 15 ปี เพราะว่า รัตนโกสินทร์นี่เริ่ม 2325 ธนบุรี 15 ปีนั้นก็มีกลอนอยู่อีกหลายเรื่อง ขอโทษนะครับนี่มาไล่เรียงประวัติวรรณคดีกันเพื่อชี้ให้เห็นว่า จากอยุธยามารัตนโกสินทร์เนี่ยมันไม่ขาดตอนก็เพราะว่ามีธนบุรีที่เชื่อมต่ออยู่ นะ เพราะนั้น นักร้องนักแต่งเพลงที่ชื่อแอดคาราบาวเนี่ยนะว่า เพลงที่ผมชอบมากที่สุดคือ Made in Thailand เนี่ย นะส่วนเพลงอื่นๆผมว่างั้นๆแม้กระทั่งไอ้น้ำท่วมอะไรคราวนี้เนี่ยก็โอเค ไม่ได้ติดใจอะไรมากมายเท่าไหร่ เหตุที่ชอบ Made in Thailand เพราะว่าหนึ่งได้ลำดับประวัติศาสตร์ไทย สองได้พูดถึงความ ไม่ฉลาดของคนไทย ในแง่ของการซื้อ สินค้าและก็ผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆนะ เวลาพูดถึง แอดคาราบาวเนี่ยผมจะพูดถึงเพลง Made in Thailand เพลงเดียวส่วนเพลงอื่นๆนั้นผมว่าแอดเขาแต่งตามกระแส แต่ง เพื่อใช้ในการตลาด เดี๋ยว พูดงี้ก็ แฟนแอดก็จะไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร ผมไม่เคยสอนเขาเพราะว่าเขาไม่ได้มาเรียน แต่ เขียวมาเรียน เขียวชื่อกีรติพรหมสาขาณสกลนคร มาเรียนแล้วคุยกัน ก็ ผมบอกเฮ้ยในฐานะมิตรรักนักเพลงนะผมก็ฟังคาราบาวมาเยอะก็วิพากษ์วิจารณ์ไป แต่แอดเขาเป็นคน เขาไม่สนใจคำวิจารณ์อะไรเท่าไหร่ เขาเป็นคนเก่ง สมัยหนึ่งเขาบอกว่าไอ้เครื่องดื่มบรรจุขวด ที่เรียกกันว่าเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ย ไม่ดี คนกินเครื่องดื่มพวกนี้คือคนโง่ คนผลิตเนี่ย ลงทุนประมาณ ไม่เกิน2 บาท แต่มาขาย10 กว่าบาท แล้วคนก็ไปซื้อกินแอดบอกโง่ ตอนหลังมันมาทำ คาราบาวแดง ผู้สื่อข่าวโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สื่อข่าวเก่าๆเนี่ยมันจำแม่น มันไปถามพี่แอดพี่แอดตอนนั้นพี่แอดว่าเงี้ยตอนนี้พี่มาทำตรงเนี้ยพี่จะว่าไง แอดบอกไม่ว่าไงเวลามันเปลี่ยนไป ความคิดมันก็เปลี่ยนเอาตอนนี้เป็นคนทำขายแล้วนี่ ก็ต้องบอกว่ามันดี ไม่รู้นี่ผมกำลัง ผมไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์อะไรนะแต่ว่า ผมชี้ให้เห็น เพราะนั้น ขอโทษ ผมไม่ซื้อ ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ย หรือเวลามีใครมาให้ดื่มผมก็บอกไม่ผมบอกผมกำลังดีอยู่แล้ว กำลังดีมีกำลัง เอาเดี๋ยวจะไม่ยุติธรรม ต้องพูดถึง ชาเขียวชาขาวอะไรพวกเนี้ย พวกเรา ชอบ โอเคมันเย็นดื่มแล้วก็ชื่นใจ แต่ อาจารย์รู้สึกไหมว่ามันแพง ต้นทุนเนี่ยไม่ถึง2 บาท ผมเคยถามคนชื่อ ตันภาสกรนที เอาผมไปเจอเขาได้ไง เขามารับปริญญากิตติมศักดิ์ที่รามคำแหง คณะ บริหารธุรกิจให้เขาสมควรให้อะเนาะ เจอกันอะไรกัน ผมก็พยายามจะบอกว่า เฮ้ย มันราคาแค่ ต้นทุนเนี่ยมันไม่น่าเกิน2 บาท เพราะนั้นขาย5 บาทก็กำไรตายแล้ว มันบอกถ้าไม่ตั้งราคาไว้สูงคนก็ไม่รู้สึกว่าดี โอ้ผมเลยบอกใช่เพราะมีคนโง่ๆอยู่ในบ้านเมืองนี้เต็มไปหมดเนี่ยนะมันจึงทำมาค้าขายได้แล้วมันร่ำรวย โอเค เราซาบซึ้งในแง่ของการ อะไรล่ะ คืนสังคมอะไรเงี้ยนะ แต่ว่า มันค้ากำไรเกินควร แล้ว ขอโทษ ผมถามว่า มันมีสรรพคุณอะไรบ้างไหมชาเนี่ย ก็ว่าไป แต่ไปถามดูไม่มี อ่าฮะ อ่า มันแพงไป เพราะฉะนั้น ตอนหลังเนี่ย เขาก็มาคืนให้คนกิน ฝาละล้านอาจารย์จำได้ไหม นั่นแหละฝาละล้านก็เป็นกลยุทธ์ทางการตลาด ว่ามันขายได้ไม่รู้จักเท่าไหร่15 บาทบางที่เขาขาย20บางที่25ต้องซื้อนี่มากินโอเคก็กินไปเถอะ อาจารย์ พอมา รัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ย สุนทรภู่ก็มาเขียนกลอน แต่ว่า สุนทรภู่ไม่ได้เขียนกลอนอย่างที่เขาเคยเขียนกันมา แล้วถามว่า ลักษณะที่แปลกของสุนทรภู่นั้นน่ะ มีอะไรบ้าง เราก็จะพอลำดับได้ว่า คณะเนี่ยมาพูดถึงคณะเนี่ย กลอนที่เคยเขียนกันมา วรรคหนึ่งวรรคหนึ่ง ตั้งแต่ หนึ่งคำเป็นต้นมาจนถึง10 กว่าคำ เพราะงั้น อาจารย์ เวลาอาจารย์ออกข้อสอบ ถามนักเรียน ว่ากลอนวรรคหนึ่งเนี่ย มีจำนวนคำได้ กี่คำ คำตอบที่อาจารย์ให้ไป อาจารย์ว่าคำตอบที่ถูกของอาจารย์7 ถึง 9อาจารย์
ไม่ใช่
หนูก็7 ถึง 9ใครว่าไม่ใช่7 ถึง 9บ้าง ยกมือ อาจารย์เท่าไหร่ ฮะ ฮะ 4ก็มี ก็แปลว่า4 ถึง 9
หนึ่ง 1 ถึง 9
คือถ้า คืออย่างนี้ ถ้าพูดถึงกลอนโดยไม่ระบุ กลอนโดยทั่วๆไปเนี่ย มีกลอนมากมายหลายชนิด อาจารย์ฟังนะ มันมีได้ตั้งแต่หนึ่งคำ
1 ถึง 9 ถึง 10
โดยเฉพาะอย่างยิ่งวรรคแรก
ใช่
วรรคแรกเนี่ยหนึ่งคำสองคำ สามคำ
เนี่ยเดี๋ยวจะถามอาจารย์
เมื่อนั้นบัดนั้น
เดี๋ยวถามอาจารย์ ไม่ใช่ไม่ผิดหรอกแต่เวลาไปแข่งขันพี่เขียน
กลอนบทละคร
แม่
กลอนดอกสร้อย
รักลูกแท้ยิ่งกว่าสิ่งไหนแล้วก็ความรัก
นะ
ความรักแท้รักลูกแท้จริงยิ่งกว่า
ไม่มีอ๋อมี
มันก็
นี่กลอนเพลงขึ้นที่
เขาบอกว่าผิดจริงๆมันไม่ใช่ใช่ก็คือหมาย
วรรครัก
แม่รักลูกเที่ยงแท้กว่าไหนไหนจริงใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะ1 ถึง
เอ้า ป่า
9เขียน
ไม่มีเลยไม่ได้เว้ย
อย่าเถียง
ต้องมี
งั้นคุณก็ตัดสินได้เลย12ยังได้เลยกรสุภาพถ้าคุณรวบคำได้สังเก
อย่างนี้ มันมีแต่ว่าเขา
ต เวลาที่เขียนเนี่ยเสียงกึ่งกึ่งกึ่ง
ใช้คำว่า
พยางค์กึ่งกึ่งกึ่ง
ขึ้นต้นที่ วรรครับ วรรครับ ก็บอกว่ากลอนไม่มีคำเลยทั้งวรรคก็ได้ มันไม่ใช่ ต้องมี ถ้ามีเนี่ยมันมีตั้งแต่หนึ่งคำเป็นต้นไป ฮะ เช่นคำว่ารัก
รัก
แล้วก็คือถ้ามันเป็นหนึ่งคำเนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นคำสุดท้ายเพราะมันส่งสัมผัสมาที่วรรครับเลย
ไหวหวานยิ่งนักเกินหวั่นไหว ส่ง อาจารย์คะ
ถูกไหมครับ
อาจารย์คะแล้วในกรณีนี้เวลามีการแข่งขันเกี่ยวกับคำประพันธ์เนี่ยนะคะโดยเฉพาะกลอนสุภาพเนี่ยอย่างในกรณีที่มีเด็กคนหนึ่งที่เขา มีความคิดรวบยอดเรื่องกลอนเนี่ยอย่างเช่นเขาขึ้นว่าแม่ รักลูกจริงยิ่งแท้กว่าสิ่งไหนอย่างเงี้ย
ครับ
เราให้ถูก ตัวหนูเนี่ยให้ถูกเพราะว่าแม่แล้วเขาส่งสัมผัสไปใช่ไหมคะแล้วคำเขาก็เกินเป็น10อย่างเงี้ยแต่ครูภาษาไทยส่วนใหญ่จะไปยึดขนบว่า7
ถูกฮะให้ถูก ถูก
ถึง 9เข้าหลักการอย่างเงี้ย
คืออย่างนี้ อาจารย์ยกตัวอย่างมาดีมากเลยก็คือว่า ก่อนที่ เขียนตามฉันทลักษณ์เนี่ยนะ
ค่ะ
มันมีได้แค่หนึ่งคำอย่างที่อาจารย์ว่าเพราะว่ามันทำหน้าที่ที่จะส่งสัมผัสมา แล้วกรอย่างนี้เนี่ย เวลาที่แข่งขัน
แพ้
ขอโทษผมไม่ได้อวดนะ ผมเป็นกรรมการตัดสินกลอน